สวัสดีค่ะ มาเด้อมื้อนี้ยายจ๋าทำข้าวต้มผัด ถั่วดำแบบยั่วๆเลยนะคะ ใส่ถั่วดำแบบบ้านนี้ไม่มีห่วงของถ้ายายจ๋าทำ บ้านนี้ไม่มีห่วงของนะคะ นี่ วิธีการกะ วิธีการหรือขั้นตอนก็คั่วกะทิเป็นปกติอะนะเพื่อนๆคั่วกะทิปกติเนาะค่ะคั่วกะทิให้แตกมันบ้างบางคนก็บ่แตกหรืออย่างวันนี้ยายจ๋าใช้มะพร้าวสามลูกเลยนะคะเพื่อนๆนี่ หม้อน้อยๆนี่ใช้มะพร้าวสามลูกนะคะเพื่อนๆมะพร้าวน้ำหอมหนึ่งลูก อันนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยไปดูขั้นตอนต่อไปนะคะ นะคะเพื่อนๆเราก็จะเอาประมาณนี้นะคะ เอาประมาณนี้เพื่อไม่ให้มันแฉะเกินไปเนาะค่ะเพื่อนๆเพื่อไม่ให้เวลาเรา ทำข้าวต้มมัดมาแล้ว มันสิโบแฉะเกินไปนะเพื่อนๆเราจะสังเกตได้ที่เม็ดข้าวเม็ดข้าว เราใช้มือสัมผัสเอานะคะเพื่อนๆใช้มือสัมผัสโอ้ยหอมกะทิ
อืมกลิ่นหอมมาก
ใช้มือ เอ่อใช้มือสัมผัสเอาว่า ข้าวจะสุกประมาณไหนแบบนี้ค่ะนะเพื่อนๆจะสุกพอดีไหม
อืมหอม
หอมเพราะว่ามันเป็นกะทิสดนะคะเราบ่ได้ใช้กะทิกล่องนะคะเพื่อนๆนี่ซูมเข้ามาค่ะ
ที่แม่คั้นแม่นบ่อันนั้น
เออที่เราคั้นแล้วก็ขูดใช้อนาขูดเอากระต่ายมะพร้าวขูดเอานะคะเพื่อนๆนี่ถ้าเรามี มะพร้าวเราใช้มะพร้าวเยอะมันสิโบ ซูมเบิ่งอยู่บ่ลูกถ้าเราใช้มะพร้าวเยอะมันจะ กระทะเราจะไม่ไหม้นะคะเพื่อนๆบ่ไหม้นะบ่ไหม้ก้น เพราะว่าที่ไม่ไหม้ตูดเพราะว่ามันมันความมันของกระทะความมันของมะพร้าวนะคะเพื่อนๆ เราใช้มะพร้าวเยอะสามลูกนะคะ มะพร้าวน้ำหอมหนึ่งลูก มะพร้าวกะทิสองลูก นะคะเพื่อนๆนี่เราก็จะได้ มาประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เออ นี่ ก็ใช้ครัวเตาฟืนเหมือนเดิมนะคะยายจ๋า โอ้ยถ้าวาง ล่มแน่ นี่นะคะเราจะไปเจอตอนที่ยายจ๋ามัดทำมัดให้ดูอีกหนึ่งรอบก็คือเป็นเสร็จนะคะเพื่อนๆนี่คือข้าวต้มผัดวันนี้ยายจ๋าใช้เป็น
อืม
ใช้เป็นอ่า ถั่วดำนะคะวันก่อนยายจ๋าใช้เป็นถั่วเหลืองแต่วันนี้ยายจ๋าใช้เป็นถั่วดำนะคะเพื่อนๆก็จะสลับ ผลัดเปลี่ยนกันไปว่ายายจ๋าจะทำข้าวหนมข้าวต้มผัด หรือว่าข้าวต้มมัด หรือว่าอย่างอื่นอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆบางทียายจ๋าก็จะทำแบบไส้เค็มไส้หยังไปนะคะทดลองไปเรื่อยๆ เพื่อให้ลูกค้าได้ชิมนะคะว่าถูกปากชอบบ่ชอบมักบ่มักแบบใดไปด้วยนะคะเพื่อนๆแต่สำหรับข้าวต้มผัด สูตรนี้อร่อยเด็ดแน่นอนนะคะ หอมหวานถูกใจรอดูอีกรอบนึงนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะเพื่อนๆเป็นขั้นตอนสุดท้ายยายจ๋าทำเสร็จได้หนึ่งซึ้งซึ้งนี้ ซึ้งนี้จะประมาณ ประมาณ สามร้อย สามร้อยกว่าบาทนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เทคนิคการมัดหรืออย่างกะ แล้วแต่นะคะเพื่อนๆแล้วแต่แบบว่า ใครถนัดแบบไหนของยายจ๋าก็ไม่ได้สวยอะไรนะคะเพื่อนๆเพราะว่ายายจ๋าทำไม่ค่อยเก่งนะคะ ก็อาศัยความเพียรเอานะคะเพื่อนๆนี่ มัดก็ยังไม่ค่อยสวยยังไม่สวยดีนะคะเพื่อนๆลวดลายในการมัดก็แล้วแต่ความถนัดนะคะเพื่อนๆเราจะทำให้ใบตองเขามีลายหน่อยก็ ทำลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้เทคนิคการมัดหรืออะไรก็ แล้วแต่นะคะเพื่อนๆสวยบ้างไม่สวยบ้างแบบนี้ พอเขาสุกแล้วเขาจะดันตัวขึ้นมาบีบตัวสวยกว่านี้อีกแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่อันนี้เป็นข้าวต้มผัด ยายจ๋าทำหนึ่งซึ้งนะคะนี่นี่ ซึ้งประมาณนี้นะคะเพื่อนๆซึ้งประมาณนี้นี่ ทำหนึ่งซึ้ง ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะเพื่อนๆขั้นตอนสุดท้ายที่ยายจ๋ารวบรวมมาก็ อ่าสำหรับการขูดมะพร้าววันนี้ไม่ได้ขูดให้ดูนะคะเพราะว่าขูดให้ดูแล้วรอบรอบก่อนเนาะค่ะเป็นขูด อ่ากระต่ายเนาะค่ะเป็นเล็กขูดกระต่ายบ้านเฮาเอิ้นเนาะค่ะเพื่อนๆเล็กขูดกระต่าย เราใช้ขูดกระต่ายวันนี้ยายจ๋าก็ใช้เตาถ่านเตาฟืนเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆใช้เตาถ่านเตาฟืนเหมือนเดิมนะคะเทคนิคการมัดการอย่างก็อย่างที่ยายจ๋าว่าก็เอาตามที่ถนัดตามตามที่ชอบนะคะเพื่อนๆอ่าทำไม่ให้น่าเกลียดเกินไปเนาะคะเพราะเราขายในหมู่บ้านเราเนาะค่ะเพื่อนๆทำให้ไม่น่าเกลียดเกินไปวันนี้ยายจ๋าใช้มะพร้าวสามลูกนะคะเพื่อนๆวันนี้ยายจ๋าใช้มะพร้าวสามลูกเลยนะคะสำหรับอ่าข้าวผัดหนึ่งกระทะกลางเนาะค่ะหนึ่งกระทะกลางนะคะไม่ใช่กระทะใหญ่เนาะค่ะหนึ่งกระทะกลาง ใช้อ่ามะพร้าวสามลูกก็สุดยอดอยู่นะคะเพื่อนๆ ก็สุดยอดอยู่นะคะเพื่อนๆขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะขอบคุณมากมายสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการทำหารายได้เสริมของยายจ๋าในทุกๆวันนะคะเพื่อนๆหลังจากที่กลับมาจากทำงานเนาะค่ะ หลังจากที่กลับมาจากทำงาน <laughs> บ้านติดถนนนะคะเพื่อนๆเสียงก็จะมีเสียงรถเสียงโฆษณา <laughs> เสียงรถเสียงโฆษณา อ่ายายจ๋าไม่ได้อยู่ที่บ้านนานะคะมาอยู่ที่
รินรางน้ำฝนแต่รั่ว
<laughs> ดู
เกิดสนิม อยากติดตั้งรางริบรางน้ำฝนใหม่
เสียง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 โฆษณา
เรียกใช้รถหน่วยบริการของเราได้เลยนะครับ
ก็ เป็นการที่หารายได้เสริมเข้า
นอกจากรถหน่วยบริการของเราจะให้บริการติดตั้งรางริบรางน้ำฝนแล้ว
ครัวเรือนเนาะค่ะเพื่อนๆหารายได้เสริมเข้าครัวเรือนหลังจากที่ไปทำงานนะคะไปทำงานกับพ่อบ้านเนาะค่ะไปทำงานกับพ่อบ้านแล้วเราก็กลางวันยายจ๋าก็จะมีห่อข้าว
เรา
ห่อข้าวต้มผัดห่อข้าวต้มธรรมดาห่อขนมช่วงนี้ก็กระแสมาแรงหน่อยก็คือลูกตาลเนาะค่ะเพราะว่าลูกตาลสุกเยอะนะคะเพื่อนๆยายจ๋าก็ใช้ทำมาเป็นขนมเทียนหรือหลายๆที่อาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะคะขนมใส่ไส้แต่ถ้าพูดว่าขนมใส่ไส้อาจจะไม่ถูกนะคะเพื่อนๆเพราะว่า ถ้า บอกว่าเป็นขนมใส่ไส้ก็จะเป็นอีกประมาณหนึ่งนะคะเพื่อนๆก็จะก็มีก็ทำไส้เหมือนกันค่ะแต่ทำกะทิราดข้างนอกแล้วก็ห่อห่อเหมือนกันแต่ไม่ห่อแบบนี้นะคะห่อเป็นอ่าสามเหลี่ยมนะคะห่อเป็นสามเหลี่ยมสวยๆหน่อยอะไรแบบนั้นนะคะเพื่อนๆ ก็อาจจะเรียกไม่เหมือนกันส่วนอันนี้ก็เป็นข้าวต้มผัดนะคะเพื่อนๆข้าวต้มผัด ข้าวต้มข้าวต้มผัดข้าวต้มมัดอะไรแบบนี้ก็เทคนิคส่วน องค์ประกอบวันนี้ก็จะมีมะพร้าวเนาะค่ะเจ๊จ๋าอาจจะไม่ได้ขึ้นให้ดูนะคะเพราะว่าเพื่อนๆหลายๆบ้านก็คงจะ ทำกันเนาะค่ะก็เคยทำกันบ้างเนาะค่ะองค์ประกอบที่เจ๊จ๋า ทำข้าวต้มผัดในวันนี้ก็ ต้นเรื่องก็จะเป็นมะพร้าวน้ำตาลข้าว ข้าวที่เราคัดมาแล้วเนาะค่ะข้าวเหนียวจะเป็นข้าวเหนียวงูข้าวเหนียวอะไรก็ได้แบบนี้ค่ะนะคะข้าวเหนียวสวยๆหน่อยแบบนี้ข้าวเหนียวใหม่ข้าวเหนียวอะไรก็มันจะได้หอมๆหรือเรามีเทคนิคที่เสริมมาด้วยก็คืออ่า เตยหอมแต่สำหรับยายจ๋าใช้มะพร้าวเยอะความหอมก็จะมาจากมะพร้าวก็จะไม่ใช้เตยหอมเราจะ อ่าแยกกลิ่น ให้ชัดเจนค่ะนะคะเพื่อนๆคือเราจะไม่ใส่เตยหอมเนาะค่ะเพื่อนๆขนมบางอย่างถ้าใส่ก็อร่อยเหมือนกันนะคะเพื่อนๆแต่คืออ่าแล้วแต่ที่เทคนิคของแต่ละคนที่จะทำชอบแบบไหนอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้เราเลือกที่จะทำได้นะคะเพื่อนๆเราเลือกที่จะทำเลือกที่จะอะไรก็ได้เน้นคือหวานมันอร่อย สะอาดถูกหลักอนามัยหวานมันอร่อยก็โอเคใช้ได้เลยค่ะเพื่อนๆเรากินเราอยากกินอะไรที่มันอร่อยอร่อยแล้วเราก็อยากขายอะไรอะไรที่มันอร่อยอร่อยให้คนอื่นเขากินเหมือนกันค่ะไม่ใช่เออกูกินอร่อยอร่อยแล้วคนอื่นจะกินยังไงก็ช่างอะไรแบบนี้ก็คง ก็คงจะไม่ใช่นะคะเพื่อนๆเรากินอะไรอร่อยอร่อยปริมาณแบบไหนเราเคยไปซื้อมาโอ้ยเอาเสียเงินซื้อมันก็แพงนะคะเพื่อนๆ ก็ เน้นคุณภาพไปเลยค่ะ ถ้าเขาชอบของเราเออยายอันนี้เราเห็ด โป๊ะปังจวดจ้าดหลายแบบนี้ฉันชอบฉันต้อง มาเอากับเราตลอดถึงแม้จะ แบบนี้อะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆมันก็ได้อย่างเสียอย่างนะอันนี้ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะอันนี้ก็พูดไปเรื่อยในในแนวที่ตัวเองชอบนะคะเพื่อนๆพูดไปเลยก็ขอบคุณนะคะวันนี้เป็นขนมหวานข้าวผัดก็เป็นถั่วดำเนาะค่ะเพื่อนๆยายจ๋าไม่ได้ใส่กล้วยนะคะวันนี้ก็คือเน้นถั่วดำล้วนๆนะคะ เพราะกล้วยช่วงนี้บางทีถ้าเราซื้อในตลาดอาจจะเจอกล้วยอ่อนแล้วมัน มันไม่ค่อยหวานฉ่ำยายจ๋าก็เลยไม่เอานะคะเพื่อนๆยายจ๋าต้องการกล้วยที่แก่แล้วก็ฉ่ำแล้วก็หวานพอทำแล้วมันจะไม่ออกเปรี้ยวมันจะออกหวาน หอมอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆมันก็จะได้ปริมาณที่เราต้องการนะนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ยายจ๋าขอบคุณนะคะขอบคุณมากมายวันนี้ยายจ๋าเอาขนมมาฝากนะคะอย่าลืมแวะมาเอาข้าวต้มผัดข้าวต้มมัดนะคะอันนี้เป็นข้าวต้มผัดนะคะมัดแบบนี้ก็ได้บางท่านเขาก็ไม่มัดแต่ยายจ๋าคิดว่ามัดแบบนี้มันมันรูปทรงมันสวยดีนะคะเพื่อนๆก็เป็นแล้วแต่ความชอบนะคะอันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะอย่าลืมนะคะเพื่อนๆแวะมาเอาข้าวต้มผัด ยายจ๋าขอบคุณพี่พี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าพี่พี่เพื่อนเพื่อนฝั่งยุโรปลูกๆหลานๆน้องๆนุ่งๆที่แวะเข้ามาให้กำลังแรงใจยายจ๋านะคะ แล้วตอนนี้ยายจ๋าแทบจะค้างตอบพี่ๆเพื่อนๆเยอะเลยนะคะเพื่อนๆจังหวะของยายจ๋านะคะอันนี้ก็เป็นการที่อ่า พูดเหมือนแก้ขัดตัวเองนะคะเพื่อนๆเพราะว่านั่นนั่นนี่นี่ยายจ๋า ทำ ทำงานเป็นเกี่ยวหัวเป็นน็อตนะนะเพื่อนๆงานพี่ยูยายจ๋าก็อยากส่งพี่ๆเพื่อนๆก็อยากไปอาจจะไปแล้วอาจจะไม่ได้ตรงกับที่เพื่อนๆเข้ามาแบบนี้ยายจ๋าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะเพื่อนๆบางครั้งเทคโนโลยีที่ยายจ๋าทำก็บกเก่งแล้วโทรศัพท์ยายจ๋าก็เริ่มสิห้างอีกแล้วนะคะเพื่อนๆห้างแปลว่าพังนะคะเพื่อนๆห้างแปลว่ามันจะพังอีกแล้วนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ยายจ๋าต้องกราบขอบพระคุณ พี่ๆเพื่อนๆลูกๆหลานๆที่เข้ามาให้ยอดซับยอดวิวพี่ๆเพื่อนๆเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่แวะเข้ามากินน้ำกินท่าแวะเข้ามาเล่นกับยายจ๋าประจำประจำประจำยายจ๋าต้องกราบขอบพระคุณมากมายนะคะขอบพระคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกๆกำลังใจที่มีให้ครอบครัวอิสานละเบอด้วยจ้ายายจ๋าขอบพระคุณมากมายไม่มีอะไรจะให้นอกจากคำว่าขอบพระคุณมากๆนะคะ ของเก่า ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ นี่ นึ่ง ว้าว ว้าว นี่เพื่อนๆ จะสุกแล้วอุ้ย ถึก ถึกอาย สุกแล้วจะสุกแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ แป๊บเดียว เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือเรา ทำเราพัดให้เพื่อนเกือบจะสุกครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าง่ายเพื่อนๆ เราทำทุกอย่างให้มันสุกเพียบพร้อมเลยนะ ตา